เอาละครับที่นี่ขออนุญาตถามเงินเดือน บอกได้บ่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่มีแผนอยากจะมาให้งานเกาหลี
เป็นแรงบันดาลใจเนาะเออกับฟังไว้กะผู้อยากมากกับไปเป็นแรงบันดาลใจกะสี่ สี่ล้าน ห้าล้านหกล้าน
ปาดปาดแสนบาท
แม่น
ปาด เหยียบตีน
เอาบ่โอ้
ปาด หนึ่งแสนบาทต่อเดือนขายฝันบ่นี่
บ่บ่บ่มีสลิปทุกเดือน
มีสลิปยืนยันนะว่า
มี งานยืนยันเมืองสลิปได้ทุกเดือน
เป็นโอหรือเป็นหยังเป็นโอที่บ่
เงินเงินเดือนนี่ก็คือสองล้านที่เหลือก็ซับเป็นโอที่เป็นกะเนาะตามนั้นหลักๆนี่ได้อยู่แล้วตอนนี้เขาการนี่ห้าล้านขึ้นทุกเดือน
หาละหาล้านทางเลทเงินตอนนี้ก็คือหนึ่งแสนบาทเลยเด้
หนึ่งแสนกว่าแสนสามถ้าหาล้านหาล้านก็แสนสาม
แสนสาม เอาผมต้องบอกกันว่าครับคลิปนี้บ่แม่นคลิปขายฝันหรือว่าบ่แม่นคลิปที่จะมาสร้างคอนเทนต์ให้แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาถ่ายเนี่ยเขาก็นั่งนั่งนั่งเฝ้าอยู่ซื่อ
แม่นแม่น แม่น อ่านั่งเล่นกันนั่งเล่นนั่งคุย
ก็จนกว่าจะเบิดเวลางาน
แล้วก็ แม่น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 
เวลาพักเวลาเบรกกินข้าวกินหยัง
แม่น ก็คือตอนช่วงเวลาอัดตอนนี้ก็เห็นงานอยู่ดีครับนี่ นี่
อืม
ออกมาอัดคลิปนี่ก็คือยังเห็นงานอยู่ ตอนนี้บ่รู้ว่าเต็มหรือยัง
เอา ไปเบิ่งกันบ่
อ่าเดี๋ยวไปเมืองก่อน
เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็คือช่วงที่พี่ชัยเพิ่นพักนะครับมากินข้าว เลยไม่ให้กับข้าวกินให้ยังกินนะครับนี่
ออมปลาไหลออมปลาไหล
ออมปลาไหล
อืมออมปลาไหล
สั่งแล้วจากร้านบ่
สั่งงานขนาด
อันนี้คือเวลาหนางานแต่ว่าเขาพักเบรกกันบ่
พักบีบให้แบบแม่นครับ
พักชั่วโมงครับนี่
ถ้าเห็นงานกับสองชั่วโมงครึ่งเออสองชั่วโมงพักชั่วโมงครึ่งกินข้าวเห็นงานสองชั่วโมงพักชั่วโมงหนึ่ง
เอาผมผมจะสรุปแบบนี้อ๋อเฮ็ดงานสองชั่วโมง
พักกินข้าวชั่วโมงครึ่ง
พักอีก ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แล้วก็เฮ็ดงานอีกสองชั่วโมงแล้วก็พักกินข้าวอีกชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมง พักชั่วโมง แน่ชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็เฮ็ดอีกสองชั่วโมง
อืม
แล้วก็พักอีก
พักอีก
แล้วก็เฮ็ดอีกสองชั่วโมงเลิก
เออ
โอ้
เอออยู่ประมาณนี้แหละ
โอเคครับเอาเอาเดี๋ยวก็ให้เพิ่นเป็นพ่อครัวเก็บของน้ำก่อนเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาสิไปเบิ่งห้องพักเนาะครับ
แม่นแม่นแม่น
ว่าเป็นไดห้องพักห้องน้ำห้องครัวเป็นจั่งใด ห้องรับห้องเช่าห้องนอนเป็นจั่งใดเอาครับเฮ็ดกับข้าวก่อนหอมแล้วบัดนี้น่ะไอ้พิธีกรก็หิวข้าวพอแล้ว <laughs> ครับครับ ช่วงนี้เราพามาเบิ่งที่พักนะครับ อันนี้ก็ห้องครัวเนาะ แต่ละห้องผู้ใส่ห้อง อันนี้ห้องห้องนอนวะเนี่ย
แม่นห้องนอนห้องนอนห้องนอน
อ๋อ
ไปเลยเดี๋ยว ครับครับครับเดี๋ยว เดี๋ยวสัมผัสกับปากก่อน
อยู่คนเดียวแม่นบ่ครับนี่
อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวนั่น
ผู้เดียวแต่ว่าก็มีเตียง
งานเตียงสองสั้นงาน
สองชั้นเนาะ
เตียงสองสั้น
โอ้ถือว่าห้องใหญ่อยู่
มีลักษณะก็จะมีเตียงสองสั้น
อืม
มี เห็นว่าแอร์เออถ้าแม่นนานร้อนแอร์
อืม
หน้าหนาวก็สิมี
เพิ่นอุ่นเนาะ
นี่ ผืนอุ่นให้เกาหลี
ปรับ ปรับให้มันอุ่น
อันนี้คืออยู่ฟรีเด้อยู่ฟรีถ้าแม่น
อยู่ฟรี
เฮ็ดงานก็มีกับข้าวให้ช่วงเวลาเฮ็ดโอ
ที่พักฟรี
แม่นแม่นแม่น
ค่าน้ำค่าไฟบ่ได้เสียบ่
บ่ได้เสียแต่เขาจะมันเหมือนว่าอื่นๆอ่ะซ้ำตีบ่ได้เสียนั่นล่ะ
อ่าบ่ได้เสียเงินเดือนรับเต็มๆ
อืม เออเฮ็ดเราเฮ็ดการนี่มีค่ากับข้าวให้เราพร้อมเราบ่กินข้าวยามเข้ากะแต่ยามเว็นก็กินฟรี
อ่า นี่ล่ะไอ้จั่งที่ผมเฮ็ดคลิปมาคือว่าเกาหลีนี่เป็นสวัสดิการที่โอเคมากสำหรับแรงงานเพราะว่า
อืมอืมอืม
ทุกอย่างเขาจะรับรับผิดชอบทั้งเบิดเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
บ่ว่าสิเป็นที่พักที่อยู่อาศัย
แม่นแม่น แม่น
กับข้าวกับน้ำบางหม้องเลี้ยงทุกคาบพร้อม
แม่น ให้ตังค์พร้อมเด้ในเข้าการนี่ให้สามแสนพู้นน่ะเกือบหมื่นบาท
เออ อ่า
มีมีให้เข้าคัก
ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบาย
สะดวกสบายมีเครื่องซักผ้า
ครับอันนี้คือห้องนอนให้ฟรีอยู่ฟรีนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับนี่เพราะว่า
อืม แม่น อืม
เงินเดือนก็สูงนะครับอันอันนี้คือหยังนี่
อ่าก็เป็นเอกสารสลิปทุกสิ่งทุกอย่าง
สลิปเงินเดือนบ่แต่เอามาเบิ่ง
เงินเดือนแม่น
เจ้าขี้ตั๋วบ่เนี่ยว่าได้ห้าหกล้าน
บ่ บ่ตั๋วบ่ขายฝันนะบ่ขายฝัน
บ่ได้ขายฝันแม่นบ่
ของของปีนี้นี่เนาะนี่สองสองพันยี่สิบสาม
พับพับครึ่งก็ได้แต่บ่ให้เซ็นชื่อเออพับครึ่งก็ได้อ่าพับครึ่ง
อ่าอ่านะอันนี้เป็นให้เบิ่งอันนี้รายปีเนาะใบเสียภาษีเด้อนี่
อืม
อ้างอิงจากโรงงานเนี่ยคือ เห็นบ่นี่หายสามล้านวอนปีหนึ่ง
ห้าสิบปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแม่นรวมสิบสองเดือน
อ่าอันนี้คือภาษีที่เราต้องจ่ายกับรายได้ที่เรารับบ่
เออรายได้อันนี้รายได้โรงงานจ่ายเขาหายสามล้านวอน
จ่ายจ่ายให้เองเลย
แม่น
ปีหนึ่งเจ้าได้แน่นอนห้าสิบสามล้านวอน
เออรวมรวมรวมเงินเดือนสิบสองเดือนหายสามล้านวอน
โอ
ต้กเฉลี่ยแล้วก็ถือถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนแล้วก็เดือนละสี่ล้านสี่แสน
อ่าสี่
อืมมันก็สิมีเดือนหนึ่งสี่ล้านแน่
ต
ห้าล้านแน่
ตตอนนี้เจ้าเช็คเรทได้บ่
ก็ก็เอาจำนวนวอนหารสี่สิบ
เรทเงิน มันเรทตรงไหนตรงนี้เรทเรทเท่าไหร่
เดือน ครับ ถ้าแม่นห้าล้านถ้าแม่นห้าล้านแม่นบ่เราก็มันก็หารก็เอาวอนเนาะห้าล้าน
อืม
ห้าล้านวอน ห้าล้านวอนก่อน สมมุติว่าได้เงินเดือนห้าล้านวอน หาร สี่สิบ ก็เป็น นี่
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
แม่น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 
ต่อเดือน บ่ได้ขายฝัน
แม่นแม่นบ่ได้ขายฝันก็ให้มึงตามแต่สลิปก็ได้เนาะมันก็สิมีสลิปอยู่ เอาเดือนแบบเดือนเดือนล่าสุดว่าหั้นนะเดือนอยู่ไสล่ะมันก็มั่วไปแล้ว เนี่ยเห็นบ่หกล้านก็มีเดะนี่
อืมโอเค
หก
หก
หกล้าน นี่ไอ้ไอ้ตัวนี้หกล้าน ยอดอยู่ทันหาเออ
อ๋อโอ้นี่หกล้านหก
อ่า
หมื่น
อ่าเดี๋ยวเอาให้มึงทุกเดือนเลยอันนี้ก็รวมๆกันเนาะบ่ต้องบอกเดือนให้มึงตัดสลิปก็สิมีหกล้านอีกเห็นบ่
อันนี้ก็หกล้านวอนสามหกล้านสามแสน
อ่า
ห้าหมื่นเก้าพัน
มาอันนี้ของเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสาม
ครับ
อันนี้ก็สิมีอันนี้อีกอ่ะ
นี่ก็ห้าล้านนะครับ คือเพื่อทีมเดือนละแสนบาท
อ่า อ่าว่าถึงการเก็บไว้ให้มึงนี่อันอันนี้ท่านมึงเดี๋ยวสิว่าใบเก่าอีกนะ
ไม่บ้าง อ่า
อันนี้อีกเห็นบ่
อันนี้ก็ห้าล้านนะครับ
อืมแม่นห้าล้านอันนี้ก็อันนี้ก็สี่ล้านบางเทื่อเครื่องเสียเครื่องหยัง
ครับ
เราก็จะได้ซ่อมได้เปลี่ยนอ่างานงานบ่ออกก็ได้ซ่อมเครื่องซ่อมหยังก็หยุดแหน่อันนี้ก็เป็นเดือนห้าเดือนห้าเดือนเดือนนี้เนาะ
ไอ้ซ่อมงานไม่งานมันบ่ออก เออนั่นฮะ
เออนี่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 
ล่าสุดเลย
นี่
ห้าล้านห้าแสนนะครับเกือบหกล้าน
แม่นแม่นให้ให้มึงให้รวมๆอืม
กับว่าทีมเดือนละแสนก็พี่น้องต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าสำหรับผู้ใดจะมาดราม่านะว่าไอ้ส้มอยู่เกาหลีนำกันในเห็นข่าวเนาะคนเกาหลีนำกันมามาเบิ่งว่าบ่เชื่อดอกมันขายฝันมันขี้ตั๋วมันขี้โม้มันขี้คุยมันขี้อวด
แม่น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  อ่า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  อ่า อ่า
ผมจะบอกว่าคนใดมันมีจริง
อืม
นี่คือหลักฐานสลิปเงินเดือนนะครับ
เราคิดว่าคนอยู่ในเกาหลีได้หลายกว่าเราก็สิมีอีกแต่ว่าเขาบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเพื่อบรรยายอธิบายฟังว่าเฮ็ดไปแล้วคนในเกาหลีก็สิว่าให้กันเขาก็ตัดความรำคาญไปแต่อันนี้เห็นบ่เราก็ยังบ่อยากอยากเฮ็ดเลยเฮ็ดแล้วก็มารุมว่าให้เรา
ครับ อ่า อืม ยังผมจะบอกว่าสามองค์ประกอบหลักในเกาหลีนะครับก็คือหนึ่งคุณมีใจที่จะเฮ็ดงานสองคุณวาสนา
อ่า อืม
วาสนาดีนะครับแล้วก็สามคุณมีทุนในการเดินเรื่องมาเกาหลี
อืม แม่นๆอ่ะมึงมึง
ทุกอย่างมันต้องคุ้มกัน
ให้มึงต่ออีกอ่ะเดือนนี้ก็จะเป็น
สี่ล้านเจ็ดแสนวอนนะครับ
สี่ล้าน อ่าเจ็ดแสนวอนอ่า
กับแสนบาทคือเก่า
เออแสนบาทก็มันบ่ได้เพราะว่ามันเป็นโรงงานที่แบบว่าบ่มีออฟฟิศออฟฟิศมันน้อยเขาเอาให้แหน่บ่ให้แหน่สลิปบ่อาจจะบ่ได้ทุกเดือน
อืม อันนี้คือแรงงานถูกกฎหมายนะครับ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นห้าล้าน
นี่เป็นห้าล้านนะครับ
อ่า
อืม
อันนี้ก็สิเป็นใบว่าหั้นล่ะเสียภาษีห้าสิบสามที่รับ
อื
อืมรับมาจากโรงงาน
ม โอเคครับผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังก่อน
อืม
นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเอ่อมีกับเพิ่นจะมาดราม่านะว่ามันบ่แม่นความจริงมันขี้ตั๋วมันขายฝัน
อืม
ผมจะบอกว่าแข่งได้แต่เรือแต่พาย
อืม
แข่งบาแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้นะครับอันนี้เพิ่นได้อีหลีเฮา ผู้นอกเขาสิมาเถียงว่าบ่เชื่อบ่เชื่อมันบ่แม่นนะครับเพราะว่าเพิ่นได้อีหลีให้เฮาอ่ามองให้มองให้เป็นแบบแรงบันดาลใจ
แม่นแม่นแม่น แรงบันดาลใจ
หรือว่ามายินดีกับเขาที่เขาได้ดีกว่าบ่แม่นว่าจะมาเอ่อมามาเถียงมาด่ามาว่ามันบ่แม่นมันขี้ตั๋วมันขายฝัน
แม่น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  อืม เกตเจตนาบางเทื่อเราเอาลงไปกับเพิ่นคนถามก็ให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับแต่ว่าจะบอกอีกอย่างหนึ่งบางคนเพิ่นอยู่ไทยเพิ่นถามว่าบ่แม่นว่าจะได้ในเกาหลีที่คนที่มาเกาหลีจะได้ทุกคนนะครับบ่แม่นเนาะเลือกขึ้นแต่โรงงานไผดีหรือบ่ดีหั้นนะ
อืม อืม บ่แม่นบ่แม่นบาง ก็ก็จั่งที่กล่าวไว้ข้างต้นนั่นล่ะว่า
อืมแม่น
อยู่ไสมีมนุษย์อยู่นั่นมีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับอันนี้เพิ่นก็ได้อีหลีนะครับก็ยินดีนำเพิ่น
ๆอืมแม่นนะ อืม อืม อืม
โชคดีแล้วครับก็ตั้งใจเก็บเงินก็สิได้หลายเนาะครับเนาะ
แม่นๆก็ผู้ใดได้มาแล้วก็มีโอกาสได้โกยโกยเอานะครับฟ้าวเก็บฟ้าวหาเพราะว่าเรามาแท็กนี่เราสามารถอยู่ได้สี่ปีสิบเดือน
อืม อืม ครับ
เกิดเราเบิดหนี้จากแท็กนี่เราก็อาจจะได้กลับบ้านบ่รู้ว่าเราสิได้มาอีกบ่เออโอกาสหานะครับบางเทื่อบางโรงงานเนาะเดือนนี้มันเมื่อยเดือนหน้ามันอาจสิบ่มีงาน
อืม อืม
มีงานหน้าร้อนหน้าหนาวมีงานบางอันมีงานหน้าหนาวหน้าร้อนบ่มีงานมันก็
อืม
ค่อยไปพักเอาแต่ว่ามันเมื่อยบ่ก็คือว่าล่ะอยู่ที่คนมักเนาะคนมักก่อสร้างก็ว่าก่อสร้างสบายคนมัก
ครับ
โรงงานก็ว่าโรงงานสบาย
คุณมักสวนเกษตร
มักเกษตรก็ว่าเกษตรสบายอืม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างนอกเนาะว่าจั่งใดแหน่
อืม ไปเมืองข้างนอกเมืองหม้องหม้องอันนี้ก็อันนี้ก็เมืองห้องกับบรรยากาศแบบนี้ละ บรรยากาศห้อง
อันนี้ห้องนอน
อืม
อันนี้ก็คือห้องรวมเพิ่นเนาะ
แม่นคือเฮามานี่คือ คนไทยของแรกๆของสร้างโรงงานเลยเป็น
อืมอืม
ตอนมายัง บอกง่ายๆคือสะอาดสะอ้านมาอยู่ในก็บ่ค่อยได้เก็บเนี่ยปานใดก็
ครับ
ถือว่าเป็นนี่อันนี้ก็
อันนี้ก็ครัวในตัวเนาะ
คนในตัวอันนี้ก็สิอาหารไทยเด่นแล้วสิได้เฮ็ดสู่กิน
อืมโอ้เอาไปอะไรกินเนาะอันนี้ของครัว
อ่อมปลาไหล อืมก็สิเฮ็ดห้องครัวขยะเต็มก็ค่อยไปทิ้ง
อันนี้ก็คือห้องน้ำ
แม่นห้องน้ำมีห้องเนี่ยสองห้องห้องหนักห้อง
สะดวก ครับสะดวกสบายนี่คือห้องหยัง
นี่ อืม อันนี้คือห้องอาบน้ำเขาเมือง นี่
ห้องอาบน้ำ
เครื่องซักผ้าเสียไปสามแล้วเสียปุ๊บบอกเขาปุ๊บเขาสั่งมาให้เลยคือถ้าแกเออดีดีดีแห้งคือดีแห้ง
เห็นเนาะ อืมเถ้าแก่ซื้อให้เลย
เออคือเสียปุ๊บซื้อให้เลยนะครับบ่ต้อง
อืม
ย่านว่า จังได ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ
ถึงเวลาที่จะต้องหนีหายลาจากกันแล้วนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัยครับที่มาอ่าแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็
อืม อ๋อครับ
เงินเดือนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
แม่น
ให้สำหรับรุ่นน้องรุ่นหลังที่เพิ่นกำลังเตรียมตัวที่จะมาเฮ็ดงานเกาหลีใต้เตรียมตัวที่จะสอบนะครับก็ตั้งใจนะครับโอกาสมันมีบ่กี่ครั้งดอกคนเฮา
อืม แม่นแม่นแม่น
มีโอกาสก็เฮ็ดให้มันดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้บ่ต้องพลาด อี พี ต่อๆไปที่ผมจะไปสัมภาษณ์ผู้ใดนะครับเกี่ยวกับหน้างานในเกาหลีเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่เงินเดือนเท่าใด
อืม
เรื่องราวที่บ่ดีมันก็มีนะครับ อย่าคิดว่าคลิปผมเป็นคลิปขายฝัน ผมบ่ได้มาขายฝันให้ผู้ใดเพราะมันเป็นเรื่องจริงเนาะ
อืม แม่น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 
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดไปกราบขออภัยนะครับ สี่เท้ามีพลาด นักปราชญ์มีพลั้งมันบ่ถูกใจผู้ใดอยู่แล้วล่ะ คนเฮา
แม่นแม่น
ท่านมันจะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้พี่น้อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับหรือว่าผู้ใดเห็นลูกหลานกำลังเตรียมตัวสอบ เห็นคลิปนี้ไปส่งไปให้ลูกหลานเบิ่งครับให้ให้เขามีความกระตุ้นในการที่จะอยากมา
อ่า แม่นแม่นแม่นเป็น แรงบันดาลใจ
ขายแฮงอยู่เกาหลีนะครับท่านเบื่องานอยู่ไทยหากินได้ หากินไปก็คือเก่าหากินได้ก็พอมุมปากมุมท้องก็ลองเบิ่งนะครับ ไปที่กรมแรงงานเนาะ
แม่น
ไปเรียนภาษาแล้วก็สอบมานะครับแล้วก็อาจจะอาจจะมาโชคดีได้เดือนละแสนบาทคือจังพี่ชัยก็ได้
สอบมา จะดีที่สุด แม่น
เห็นบ่เอาสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม
แม่นแม่น
เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ครับ
Okay. Okay. Yeah.
ครับทำไมต้องมาเกาหลีนะครับ แล้วก็ถ่ายวิวให้เบิ่งนะครับ อ่า เขต อุตสาหกรรมเขาอยู่แถวนั้นเขาผ่านมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับ
อันนี้เป็น เขตชุมชน
ก็มีอุตสาหกรรมเป็นป้าไป คือเกาหลีนี่เขาแบ่งแยกกันชัดเจนเนาะ เขตเกษตรกร เขตอุตสาหกรรม เขตฟาร์ม
ผักที่ได้เขาเฮ็ด